นี่คือแตงโมปลูกใส่ล้อยางนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือแตงโมปลูกใส่ล้อยางนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาปลูกแตงโมนะครับ ก่อนอื่นนะครับนำแก้วแล้วก็น้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่นพอมือจุ่มลงได้นะครับเขาเรียกน้ำอุ่นนะครับเห็นไหมครับ น้ำอุ่นแล้วก็เมล็ดแตงโมนะครับเราจะใช้เมล็ดแตงโม พันธุ์ไหนก็ได้นะครับ หรือจะนำจาก ว่าแตงโมที่เรา รับประทานเราเหลือไว้แล้วก็ปลูกได้นะครับ เห็นไหมครับ แต่วันนี้เราใช้เมล็ดแตงโม ซื้อตามท้องตลาดเราก็แช่ลงไปนะครับ ประมาณ สามสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะครับ นะครับแบบนี้เลย แล้วก็นำ ผ้าขาวนะครับ แล้วก็ ภาชนะนะครับอะไรก็ได้นะครับ เอาวางผ้าขาวลงนะครับ ก็เทเมล็ดแตงโมลงไปเลยนะครับเราจะอบไว้นะครับ อบไว้สัก หนึ่งถึงสอง คืนนะครับ หนึ่งถึงสอง คืนนะครับ แบบนี้ เราถึงจะนำไป เพาะปลูกนะครับใส่กระถางเล็กๆแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ กล่องนะครับเป็นกล่อง หรือภาชนะอื่นก็ได้นะครับ แต่เรานำภาชนะเป็นกล่องนะครับวันนี้นะครับ พอครบสองคืนนะครับเราก็เตรียม ถุงหรือกระถางเล็กๆแบบนี้ นะครับก็ดินปลูก เราก็นำ เมล็ดที่เรา บ่มไว้นะครับนำมา เพาะปลูกก่อนนะครับ อะไรครับเพื่อง่ายนะครับการดูแล เพราะครั้งนี้เราจะปลูกใส่ล้อยางนะครับ เห็นไหมครับ เราก็นำลงไปปลูก สองสาม เมล็ดนะครับ พอปลูก ทุกกระถางนะครับที่เราปลูกไว้แล้วแล้วก็ รดน้ำเบาๆนะครับ นะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับปลูก ผักพืชต่างๆรับประทานเองปลอดสารพิษนะครับ ทำให้เราสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลูกเองรับประทานเองแบบนี้ไม่มีสารพิษเราใช้แต่สาร ที่ เราผสม หมัก ใช้เองนะครับ จุ่มลงไปเลยนะครับจุ่มในน้ำ จุ่มทุกกระถางนะครับถ้าใครมี ที่ฉีดก็ฉีดลงไปเลยนะครับ แบบนี้เสร็จนะครับ เสร็จนะครับเวลาผ่านไปนะครับหกวันนะครับเขาก็จะงอกแล้วนะครับ พองอกได้ที่นะครับ พองอกพอโตแล้วเราก็นำ นะครับล้อยางนะครับ ที่เราปาดเรียบร้อย แล้วก็ใช้อะไรก็ได้วางแล้วก็ดินใส่นะครับก็ปลูกนะครับ เวลาผ่านไปประมาณยี่สิบวันนะครับ เขาก็จะได้ ต้นกล้าแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ประมาณยี่สิบวันนะครับ เห็นไหมครับประมาณยี่สิบวันนะครับ ก็ได้ต้นกล้าแล้วจะต้นใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผสมเกสรท่านผู้ชมครับถ้าเราจะผสมเกสรนะครับเพราะว่าเวลาผ่านไป นะครับได้หกสิบหกวัน เขาจะมีดอก เห็นไหมครับมีดอกแล้วก็ มีตัวผู้ตัวเมียถ้าตัวตัวเมีย จะมี ลูกเล็กๆนะครับเราก็นำตัวผู้นะครับที่เป็นดอกนะครับ มาจิ้มตอนเช้าๆเห็นไหมครับลูกเขาจะโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเราผสมเกสรตอนเช้านะครับ เวลาผ่านไปเจ็ดสิบสามวันเขาก็จะ ลูกโตขนาดนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับ เวลาผ่านไปหนึ่งร้อยวันเขาก็จะได้ ลูกที่พอเหมาะและก็สามารถรับประทานได้แล้ว ทุกคนทำได้นะครับเราทำได้ทุกคนทำได้เหมือนกันปลูกไว้นะครับ เพื่อไว้รับประทานปลอดสารพิษท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาปลูกแตงโมนะครับไว้รับประทานที่ บ้านนะครับปลอดสารพิษวันนี้ผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ ทำดูนะครับสวัสดีครับ